สวัสดีกันทุกคนกันด้วยนะครับ และวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับ ในชื่อ map ว่า Super Golf นะครับ โดยใครที่ตีลงหลุมน้อยที่สุดเนี่ยจะได้เป็นผู้ชนะนะครับผม และวันนี้พี่นามีเพื่อนนะครับมาเล่นด้วย สอง คนนะครับ มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะในเกมเกมนี้นะครับผมไปกันเลย
โอ้ด่านแรกอะแตกแตกหมดอะ
แต่
กูไม่กูไม่ผ่าน <laughs> บอกตรงกูแพ้ทาง
เอาอ่ะเยลลี่ปีโป้อะ
ด่านนี้แหละเชื่อดิ
เยลลี่ปีโป้ป้องปี๊บอ่ะ
อุ้ยทีเดียวเข้าอ่ะต้องทีเดียวอ่ะด่านเนี้ย
ทีเดียวเลยทีเดียวเลย
โอ้ไม่ได้ว่ะ
อุ้ย
สองทีว่ะ
เข้าไปแล้วสองทีเหมือนกัน
อุ้ยเลย
<laughs> บ้า
ประมาณเอาวะ
ประมาณห้าสิบ
อ่ะเรียบร้อยอ่ะกูบอกเลขให้นะมึงยิงประมาณสัก
เฮ้ย โอ้ สี่สิบ
ห้าสิบสี่สิบนี่แหละ
สัก ห้าสิบประมาณสี่สิบห้าสิบตอน
ไม่ต้องพูดเด็กกบไม่ต้องพูด
นี่
อ้า เข้าอ่ะ
ไอ้เปรต อ่ะเรียบร้อยลงมาเฮ้ย
เออ
เฮ้ยลงก่อนแม่งเกาะขอบว่ะ อ่ะเรียบร้อยลงไปอ่ะลงไป
อ่าเรียบร้อย เออ เข้าไป
<laughs> แมทริกว่ะ The Matrix ว่ะไปแล้ว
แม็กซิกเนี่ยแม็กซิก
The Matrix กู ไปแล้ว อะตอมเข้าไปแล้ว
อะตอมอะอะตอม
เหลือ The Matrix ว่ะ
แม็กทิกอะ
Matrix กู ไปแล้วอ้า
เอาได้อยู่อีกนึงไอ
ว เอาเว้ยลงดิเออ
เอ้ ย
หลุมแรกก็ใจสั่นกันหมดแล้วอ่ะเฮ้ยมึงเกินมึงมึงเอาเกินไปแล้วมึงมึงลงมานี่
ที่สี่ว่ะเอ้ยอันนี้ได้อยู่ชิ่งไง
ไปดิกูชิงแล้วเฮ้ยทีเดียวอ่ะอุ้ยเยอะไปตามกัน
อุ้ย โอ้ไม่ถึง งืด
โอ้ยแม่งเอ้ยสองแล้วอ่ะ มา
ประมาณ
แปดสิบ เฮ้ย
สามสิบมืดโอ้ ยังไม่ถึง
โอ้ไปแล้วมาแล้วเพื่อน
<laughs> โอ
กูว่านะ
้
สามสิบเจ็ด
อันนี้ที่ที่เราเคยทำกันเนี่ยหวะ
กูลงแล้ว ที่มึงไปสลับกับกู เฮ้ยสวย
โอเค
ไอ้ฟาร์มอ่ะ
โอ
เฮ้ย
เข้าไปแล้ว
มันลงมาแล้วเฮ้ยมันลงก่อนเราอีกอะ
้ ใช่เหรอ
เออ
สองทีเปล่า
อ้าว The Matrix ไก่ดีละเดี๋ยว
สองทีเยอะเกิน
The Matrix กับอะตอมอีกแล้วไอ้เนี่ยไอ้สองคนนี้มันคู่
แม็กทิกไปแล้ว
ว่ะเฮ้ยอีโคมาใหม่ว่ะมันชื่ออะไรอีน่าเรียบร้อยไป
ยิงอะไรวะ ร้อยเหรอ
ไม่ไม่คำนวณไม่ไม่คำนวณอะเอาร้อยอย่างเดียว
มาแล้วปุ๊บ
เอ้ยเอาเอ้ยโหเล่นขอบจบเกม
โอ้ ไม่ได้ไม่ได้
เอ้ย กูอยู่ไหนเนี่ยโอ้โห
เอาวะ อยู่อยู่แปด
นี่อะไรเนี่ย
หนืดหนืด อุ้ยมันยิงยังไงวะน่ะวินยิงไงวะ
มีสูตรมีสูตร
ยิงขอบแน่เลยอื
ไปละกูลงแล้ว
เออ
เอาว่ามันได้สูตรกูแล้วอ่ะไอ้นั่นเอาสูตรกู
ดูไง
อ่ะเล่นปากหลุม
อ้ายได้
ไอ้ฟามาแล้วไอ้ฟามาแล้ว
ยี่สิบอะยี่สิบ
สิบแปดพอ
นี่
เอ้ย
เยอะละสิบแปดปะ
<laughs> ไปกันไปกันให้หมด
มึงดู The Matrix กูดิ
นี่ไง <laughs> เดอะแม็กทิกค่อยๆไง เอ้าโกรธโกรธ
เอา
เกี่ยวกาดเลย
ออกเลยออกเกมเลยหัวร้อน
<laughs> หายแล้ว
ออกเกมเลย เฮ้ยมึงลงมาไอ้นะเกินไปแล้วมึงอ่ะ
ที่สามอ่ะที่สามมาแล้วอ่ะ
โอ้โหแม่งเอ้ย
เอาไงวะเนี่ย
ปังปัง <laughs> ไปแล้ว
พูดเลย
อุ้ย เชี่ย
เอาติดตั้งแต่ตอนแรกเลย
ชู้ เวลากันเลย เรียบร้อ
อ้า
ย เรียบร้อยตักหนึ่ง อ่าเรียบร้อยว่ะเพื่อนกูเอาดิเอาดิ
อยู่ไหนวะ
ได้ได้แหละตรงนี้
ชิงมาชิงมา เออไอ้
เฮ้ยแม่งเอ้ย
หลายรอบอ่ะ
ยี่สิบไป
เอา
โอ้
เพื่อน
แม่งจบแล้ว
ยี่สิบมันเกินไป
ที่สามก็ลงมาซะ
เมื่อกี้สามสิบฮัลโหล โอเอ็มจี
ฮัลโหลหรือเปล่าฮัลโหล ฮัลโหล เอ็มจี
นี่ไง
อืมก็ โอ เอ็ม จี ไปเลยแล้วกันหน้าหลุมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยหมามืดว่ะฟาร์มหมามืดว่ะมันขึ้นมาที่ห้าแล้วเว้ย
โอ้ยโอ๊ตลงที่แปด
ขึ้นมาที่ห้าแล้วล่ะ
หกบาย
หมามืดแล้วล่ะเฮ้ย
ตีกับหลัง
แย่สุดตก
นี่แหละดูสูตรกูไอ้เป็ด ไปแล้ว
โอ้
ว้าวกลับมาแล้ว
แม่งเอ้ย
เอ้ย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 เกือบลงโอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่ตั้งสติ อุ้ย เชี่ยเมาส์เมาส์เอ๋อ
ยึบเรียบร้อยเข้าไปแล้ว สามอ่ะ
ตามมาแล้วเพื่อน ห้าหกรอบอ่ะไอ้เหี้ยเมาส์แม่งแม่งกระดึบเมาส์แม่งกระดึบ
ตกไปตกไป ไปพุ่ง เอาพุ่งช้าเกิน
เรียบร้อย
ไอ้เชี่ยมันขึ้นไปที่สามแล้วไอ้เป็ดลงที่เจ็ดแล้ว
มาแล้วไปไปไกลเจ็ดที่เจ็ดไป
โอ้โห อ้าวไปเลยออกไปนู่น้
โอ what the hell
โอ้โอ้ติด
พอดีเป๊ะ
หนึ่งสอง
อื้อหืออันติอันติจริงปะเนี่ย
อ่ามาดีมาดี อ่าเล่นปากหลุมมีคนเล่นปาก
ปากหลุมอีกแล้วอ่ะผมไม่เข้ากันเยอะมากอะเมื่อกี้
อืม
อ่าเดินฟาร์มเดินฟาร์มเดินฟาร์มจะกะถูกว่า
เออ
เฮ้ยสิบมันก็ยังเบาไปอยู่ดี
ปากหลุม
อื้อหือรวมพลกัน
ใกล้กันเอา
ยี่สิบแล้วยี่สิบยี่สิบห้า
สิบไง สิบ
ยี่สิบ
อีกสิบไป
ว้าว
เออ
เอ้ย
อ่า
มึงไม่ขึ้นไปวะ
เออที่เธอ
คือเวลายี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดหมดเลยว่ะยี่สิบเอ็ดเท่ากันเลยเท่ากันเลยอันเนี้ยอุ้ยไปได้ไงวะเฮ้ย
ก็ยังคงอยู่ ก็ ก็ยัง
ชูสามนิ้ว เชี่ยแล้ววะ
เอาไหลไปดิไหลไป ไหลไปไหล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  <laughs> นี่ไง
เอาว่ะไอ้ฟ้าเข้าเลยว่ะทีเดียวอ่ะ แล้วว่าไงปากหลุมเปล่าปากหลุมไปดิ
สี่สิบ โอ้ชีต
ยี่สิบพอ
ยี่สิบหกไป
เอาว่ะ
เอ้ย
เออ เฮ้ย
ที่หนึ่งว่ะ
เฮ้ยเอ้ยมันขึ้นที่หนึ่งเลยเหี้ยมันขึ้นที่หนึ่งเฉยเลยว่ะเกมแรกของมันมันขึ้นที่หนึ่ง
โอ้ที่สามอ่ะ นี่ไงอันนี้ได้เลย
ซัดเต็มร้อยไปเลยโอ้โห
เอ้า
อืม มันคนใจใจอยู่แล้วเดี๋ยวรอแป๊บ
โอ้ปากหลุมอ่ะ
มาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อน
โอ้ น่าจะสองกันทุกคนอ่ะตอนเนี้ย
ไม่กูสี่อ่ะกูสี่ห้า
ทำไมวะ
ไม่ให้เกิน
ใช่เหรอ ยิงทางซ้ายดิ เนี่ย
กูสาม ตะกี้นี่เกือบสองแล้วแม่งเลย
อุ้ย ไม่เข้าเลยมาแล้วมาแล้วแอดนี่แหละอยู่กันตรงนี้แหละสามคนเนี่ย ปากหลุมชาวปากหลุมว่ะ
เฮียกูอยู่ที่เท่าไหร่นะที่สี่โอ้
โอ้มาแล้วอ่ะ
ไปแล้วเฮียเจอกัน โอ้โหด่านนี้
โอ้ อันนี้อันนี้จำได้อันนี้จำได้ เอ้า
เฮีย โคตรซวยเลยกู
เฮ้ยมันไม่เลยต้องเต็มร้อยเหรอวะ
เต็มร้อยดิ
เต็มร้อยเต็มร้อย พวกเราชาวเต็มร้อย
ไปแล้วเฮียเจอกัน
โอ้โหเลยป้ายเลยเต็มร้อยกู เฮ้ยแต่มันเกือบลง
นี่ไงโอ้ย
กูหักไม้ทิ้งกันมั้ยหนึ่ง
<laughs> สิบแต้มอะ ถ้าตีไม่เข้าอะหักสิบแต้ม
อื้อหือลงมาไกลเลย
ได้เออสิบแต้มจริงโอ้ชิต
โอ้ด่านนี้ไง
อ่ะเดี๋ยวนี้นี่ว่าแต่นี้เต็มร้อยเล่นเหลี่ยมซ้ายนะใช่ป่ะ
มึงเต็มร้อยหัวเต็มตรงตรงกลางเต็มร้อยอ่ะ
โอ้
<laughs>
ไม่ใช่แล้วตรงกลางเหรอ
กูเข้าแล้วไปแล้ว
เฮ้ย ไม่ได้จริงๆว่ะ
เอาดิหมดดิ
สี่สิบ ฟืด พอดีเป๊ะ
เอ้ย
เอ้ย
เอาว่าที่หนึ่งเฉยน้องนะกู
เอาสามสิบแปดสามเก้าว่ะ
เชียที่สองว่ะ
ที่หนึ่งวะ โอ้ยยังอีกยาวไกลยาวไกลเอาอันนี้อีกแล้วว่ะ
เสร็จกู
ไปแล้ว
กูด่านเนี่ยเสร็จกูโอ้ Jesus what the fuck
ไอ้ดีกว่าทางนี้ดีกว่าโอ้กลับที่เดิมเฉย
เฮ้ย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 มันเกินไป โอ้ยหนูเอ้ย
<laughs>
มันไอ้ข้างในมันหัก ใช้ได้แล้ว โอ้โหแย่ยิงเป็นร้อยลูกครับ
ยาวๆไปยาวไป
อ้าวลงเลยว่ะ
นี่ไง ใกล้เคียงกัน
เริ่มขึ้นมาแล้ว
เข้าแล้ว
โอ้ชิต
โอ้ my god
โอ้ย เชื่อเอ้ยดีนะกูอยู่นี่
เพื่อน
โอ้กลับที่เก่า
เฮ้ยมันชน นอกแมปแล้วเข้าไปหลุม
ฮึบ
มันมีคนชนนอกแบบเข้าไปในหลุมด้วยไอ้เงี้ย
มึงกับกูไล่ได้เวน
จัดไป
จัดไป
สี่สิบ
แข่งกันที่มึงกับกูไล่เปรย
อุ้ย
ไม่ยอมดูไม้กระดก
เอาดูไว้ก่อนดูไว้ก่อน ได้อยู่ได้อยู่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาช่างแม่งอะโดนหักสิบแต้มอีกแล้ว
ไปยิงขอบไป
เออเนี่ยแหละมันต้องยิงอย่างเงี้ยแหละเอาดิ
เฮ้ย เอาซัดไปเลยแปดสิบ
ไม่ไม่ทันแล้ว มึงมึง
ร้อย
เอา
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ
เอ้
้
ย
ไอ้สัส กูงงเลยเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้กูงงเลย
เอาว่าตะกี้ถือว่า
โหไม่เข้านี่คือแบบโหชิต
จบไปเป็นลูกสูตร
โอ้สี่สิบแปดว่ะ
โอ เค
ผมไม่เข้าอ่ะต้องนัดที่สาม
เอ้ย
โอ้จี
อะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะ
ไอ้สัสแม่งเอ้ยไม่นำกูแล้วไอ้หน้ามันนำกูแล้วไอ้เปรตไอ้ อืม
สองทีว่ะสองทีพอ
เอามันขึ้นไปแล้ว
แง่
คะแนนมึงอย่ามึงอย่าตีมากกูด้วยกันแค่นั้นเอง ไปไหนเนี่ย โอ้โหไม่หวด
กูว่า กูเลือก ช่องนี้ดีกว่า
เฮ้ยอย่าขึ้นไปเฮ้ยอย่าขึ้นไป
ไอ้เหี้ยกูอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเหี้ยมันดีดกัน
เออ ไปแล้วเข้าไปแล้วอ่ะยิงไปไอ้สอง ปึ๊บอ่ะเรียบร้อย
เอา
ไป
ไปเลยหลุมไปโอ้
ปึ๊บ เอ้
ย
ย
โอเคสุดยอด เหี้ยเนาะ
ปึ๊บ
กูว่าแม่งประมาณเจ็ดสิบแปดสิบว่ะ โอ้
ฟึบ
เชี่ย
โอชีส
ลาเพื่อนลาเพื่อน
อ่า เกือบถึง
โอ้โหชนไม้
นี่ล่ะ
นี่ไงล่ะ
มาก
นี่ไงฟึดไหลฟึด
มึงได้รู้
ไปเลยไปเลย โอ้อยู่ยังไกลอ่ะ
มุมอย่างแย่ปล่อยไม้หักไม้แล้วออกเลย
หักมาโยนไม้ทิ้งไป
เอ้ย ห้าเก้าห้าหกว่ะสัตว์เอ้ยสามหลุม
ได้ว่ะ อุ้ยอะไรวะเนี่ยหลุมเนี้ย
โฮอินวันไงล่ะไอ้เปรตว้าวไปแล้ว
ก็เลย
อุ้ยอะไรอ่ะทำไมมันอยู่จุดนี้วะ
หกสิบ
เจ็ดสิบ
อุ้ย ฮึบอ่าเรียบร้อย
โอ้โห
เลย
แม่
<laughs>
เชี่ยมันลงไปแล้วไอ้สัตว์ ลงไปแล้วลงไปก่อนกูอีกสามแบบ
โอ้ไม่นะไอ้สองไอ้สองล่ะ โอ้
สัตว์เอ้ยคะแนนมันริ้วกูเกินไปแล้วไอ้เปรตเอ้ยโอ้ยโหด่าดี
ห่าว โอ้
มันต้องมีสูตรด้วยว่าด่านเนี่ย
ตีหลังดิทางซ้ายเห็นปะ
เป็นแป๊บนึงนะมาแป๊บเดียวมา
นี่ไงซ้ายอ่ะ
ไหนวะ
ตีกับหลังอ่ะ
โหยากว่ะ
ไม่ได้เหี้ยยังไงก็ไม่ได้
โอ้โอ้ยังไงไม่ต้องเล็งดี
เอ๊ะ
หุย มาได้ไงวะ
ไอ้ โอ้
โอ้ติด
โหกูชนไอ้เหี้ย
ติด
เชี่ยไกลไปไหนเอาไกลอยู่
โหหลายครั้งแล้วอ่ะหลายครั้งแล้วอ่ะ
สวยสวยอย่างเงี้ยแหละ กูนำมึงไอ้เปรต
ไหนที่คลาสสิกกันไม่เล่นเป็น
โอ้โหหน้าปากหลุมอีก
นำอะไรวะไอ้เปรต
ระวังนะพี่
ๆต้องแรงกว่านี้อ่ะ
เออกูเข้าไล่เปรต
เอ้า
อ้าวเล่นปากหลุม้
แม่งเอ ย
ปกระกับระกับระกับ
<laughs> ชาวปากหลุมว่ะ
มึงจะได้ของ
โอ้
มึงมึงจะได้เยลลี่ไว้นะถ้ามึงได้ที่หนึ่งอ่ะมึงจะได้รู้โอ้โห
โอ้จริง
ใช่อ่ะ
มึงจำด่านนี้ได้หรือเปล่าจำด่านนี้ได้หรือเปล่า
<laughs> จำได้วะ
โอ้โอ้ขึ้น มันห่างด้วยต้องขึ้นอีก
สองอะไรเปลเอ้ยไอ้เหี้ยหล่น
อ่าเรียบร้อย
มาแล้ว
ไปแล้ว
โอ้
โอ้
สามไม้พอ
มาว่ะ
เชี่ยสี่ไม้ว่ะเอาลงกันทีเดียวกูไอ้เปรต
มาอ่า
โอ้จบแล้วไอ้เหี้ยหลายไม้เกิน กูแพ้แน่
<laughs>
ไอ้เหี้ยมันได้ตัว
ช่วยทีมก่อน
แม่งได้ตัวเจลลี่ไอ้เปรตเอ้ย
ชนะว่ะครั้งแรกว่ะ อ่าที่หนึ่งอ่ะมันแบบ <tsk> รู้สึกดีอ่ะรู้สึกดีอ่ะ <laughs>
<laughs> ไอ้เวน
รู้สึกดีว่ะ